ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเย็นวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเย็นวันนี้ นักเตะไทยพรีเมียร์ลีกคนแรก ธนวัฒน์หลุดทีมU23 ปี ซ้อมชุดใหญ่คู่หูกันวาร์ดี้ โดยงานนี้ผมเจ้าหนูกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรและลูกชาวไทยวัย7 ปีจู่ๆก็หลุดทีมเลสเตอร์U23 ปีนะฮะ ในเกมเปิดบ้านพบกับทางดาร์บี้เคาน์ตี้U23 ปีทั้งที่ธนวัฒน์คนนี้เป็นกำลังหลักสำคัญของทีม แต่ว่าล่าสุดนั้นเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรถูกแบรนดอน ลอชเชอร์เรียกขึ้นสู่ทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ลงสนามซ้อมติวเข้มร่วมกับทางเจมี่วาร์ดี้และเหล่าแข้งดังของทีมมากมายกำลังลุ้นเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์บนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั่นเอง โดยกันที่สำหรับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรคนนี้เตรียมลุ้นสร้างชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกนะฮะในประวัติศาสตร์ของทีมชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ ที่อาจจะเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์นะฮะที่มีชื่อบนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในเกมที่เลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่จะต้องเปิดบ้านพบกับทางลิเวอร์พูลในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้จะเตะกันเวลา 19:30 น.นั่นเองใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะยังก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์เจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรคนนี้กันด้วยก็แล้วกัน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ 5 แข้งใหม่กัมบะลุยศึกซุปเปอร์คัพ โดยงานที่ทางกัมบะโอซาก้าทีมรองแชมป์เจลีก1และก็เอ็มเพอเรอร์คัพ 2020 มีคิวลงทำศึกฟุตบอลฟูจิซีร็อกซุปเปอร์คัพ 2021 นะฮะในวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ด้วยการลงเล่นที่ไซตามะสเตเดียมพบกับทางคาวาซากิฟรอนตาเร่ทีมแชมป์เจลีก1และก็เอ็มเพอเรอร์คัพ 2020 ซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมากัมบะโอซาก้านั้นพลาดท่าให้กับยอดทีมแห่งญี่ปุ่นทุกรายการทำให้ศึกซุปเปอร์คัพจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ของฤดูกาลใหม่อย่างเต็มตัวกันอีกครั้ง โดยนอกเหนือจากการแข่งขันฟุตบอลรายการเจลีก1เอ็มเพอเรอร์คัพลูวันคัพซูเปอร์คัพแล้วนั้นทางด้านกัมบะโอซาก้าจะต้องมีคิวลงเล่นรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชีย AFC Champions League 2021 จึงมีการเสริมทัพเข้ามาเพื่อจะสู้ศึกรายการต่างๆซึ่ง 5 แข้งดังที่ปิดดีลเข้ามาในรายการนี้และก็ฟอร์มการเล่นน่าสนใจน่าจับตามองนั้นก็มีโอกาสจะประเดิมศึกฟุตบอลซูเปอร์คัพประกอบไปด้วย 1. คาซุโนริ อิชิมิกองหน้าวัย 23 ปีเจ้าของส่วนสูง 183 เซนติเมตรดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นชุดU22 ปี โยกกลับมาค้าแข้งกับทีมกันอีกครั้งในรอบ 3 ปีหลังถูกปล่อยยืมตัวออกไปกับทางเกียวโตซังะโยโกฮาม่า FC ซึ่งปีที่ผ่านมาลงเล่นกับเจลีก1ให้กับทางโยโกฮาม่า FC จำนวนทั้งหมด 31 เกมยิงไปแล้วถึง 4 ประตู เจ้ามาคนที่ 2 ก็จะเป็นเลอันโดเปเรล่ากองหน้าชาวบราซิลวัย 19 ปี คนนี้ย้ายมาจากทางซานเฟรเช่ฮิโรชิมาผ่านการเล่นลีกบราซิลมาอย่างโชกโชน กับทางเปโตเกซา ซาปาโคเอนไซไพมารัส ในฤดูกาลที่ผ่านมาในศึกเจลีก1ลงเล่นในซานฟรเช่ไปแล้ว 29 เกม กดไปแล้ว 15 ประตู รั้งอันดับที่ 3 ของดาวซัลโวเจลีก1ในฤดูกาล 2020 นี้ เจ้ามาคนที่ 3 ก็จะเป็นจูเซยอง กองกลางทีมชาติเกาหลีใต้วัย 30 ปี ที่เคยผ่านการค้าแข้งแชมป์เคลีก1กับทาง FC โซลในปี 2016 รวมไปถึงการรับใช้ทีมชาติเกาหลีใต้มาถึง 28 นัด เป็นหัวใจของทีมในศึกเคลีกทั้ง FC โซล ปูซานไอปาร์ค และก็อันซานมูกันฮาวา เจ้ามาคนที่ 4 ก็จะเป็นเตียโกอันเวส แข้งเกมรุกริมเส้นวัย 28 ปี ชาวบราซิล โยกมาจากทางซางกันดุสึทีมในลีกเดียวกันหอบประสบการณ์การค้าแข้งของทวีปเอเชียมาอย่างโชกโชน ทั้งการเล่นกับทางโปฮังซิลเลอร์ ซองนำอาวา ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ อัลฮิลานของซาอุดิอาระเบีย และก็ชิมิสึเอสเพานะฮะซากันดุสึของญี่ปุ่น ในฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมา ลงเล่นเจลีก 1 จำนวนทั้งหมด 13 เกม ยิงไปแล้วถึง 3 ประตูกันเลยทีเดียว และคนสุดท้ายคนที่ 5 ก็จะเป็นโยตะซาโตะกองหลังดาวรุ่งวัย 22 ปี เจ้าของส่วนสูง 183 เซนติเมตร จากเมอิจิยูนิเวอร์ซิตี้กับโอกาสครั้งสำคัญที่จะต้องก้าวขึ้นมาสู่บนเส้นทางฟุตบอลอาชีพเจลีก 1 อย่างเป็นทางการ ซึ่งแข้งรายนี้ถูกแมวมองของสโมสร จับตามองมาก่อนหน้านี้อย่างต่อเนื่อง ในการดึงเขาเข้ามาร่วมทีม โดยวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้กัมบะโอซาก้ารองแชมป์เจลีก 1 นะฮะในฤดูกาล 2020 จะลงดวลกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีก 1 ที่สังเวียนแข้งไซตามะสเตเดียม จะเตะกันเวลา 11:35 น.ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งแฟนๆสามารถรับชมสดฟรีได้ทาง Facebook Fanpage สยามสปอร์ต และก็สยามสปอร์ต YouTube Channel นั่นครับ มานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะศึกเจลีกงานนี้ระเบิดลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน แต่ละคนนั้นก็เตรียมทีมพร้อมจะสู้ศึกกันแล้ว เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สังเวียนใหม่ยะโฮติดท็อป 20 สนามเจ๋งที่สุดของโลก โดยงานนี้ Stadium DB เว็บไซต์ที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสนามการแข่งขันในโลกนี้ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการจัดรางวัล Stadium of the Year โดยในปี 2020 สนามฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียม รังเหย้าใหม่ของสโมสรยะโฮดารุนทักซิม ยอดทีมในศึกลีกของมาเลเซีย ติดอยู่ในโผ 20 สนามยอดเยี่ยม ทันสมัยใช้ไลที่สุดของปี 2020 ที่ผ่านมากันอีกด้วย สำหรับทาง 20 สนามที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกของ Stadium DB นะฮะ ประกอบไปด้วยอามัดบินอาลีสเตเดียมของกาตาร์ อัลเรไจแอนสเตเดียมของสหรัฐ มาทูมิสเตเดียมของจอร์เจีย บลูฟิลด์สเตเดียมของอิสราเอล แบรนฟอร์ดสเตเดียมของอังกฤษ คอรัมสเตเดียมของตุรกี อิสดูเคชั่นซิตี้สเตเดียมของกาตาร์ เอสตาดิโอนคัมปิโนเนสของชิลี เกอร์เซลอักเซลของตุรกี อินเตอร์ไมอามี่ของอเมริกา คันเซกิสเตเดียมของญี่ปุ่น ลุยสเตเดียมแฟมิลี่ของอเมริกา ควีนแลนด์คันทรีแบงก์สเตเดียมของออสเตรเลีย ซังงะสเตเดียมของญี่ปุ่น โซฟีสเตเดียมของอเมริกา สตาร์เดลาตูลีลาของสวิตเซอร์แลนด์ สตาร์เนชั่นแนลเดลาโกติวัวของไอวอรี่โคสต์ สเตเดียมฟรานซิสของโรมาเนีย และก็ฉีอันโอลิมปิกเซ็นเตอร์ของจีนนั่นเองครับ โดยเกณฑ์การคัดเลือกสนามต่างๆมีความจุเกิน 10,000 ที่นั่ง สนามเปิดให้ใช้ในช่วง 1 มกราคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 63 มีความทันสมัย และมีความชัดเจนในเรื่องของเอกลักษณ์ต่างๆ ในส่วนของการประกาศผลรางวัลสนามที่ดีที่สุดนะฮะ เกิดใหม่บนโลกใบนี้ จะมีการประกาศกันอีกครั้ง หลังผ่านการโหวตของคณะกรรมการ รวมไปถึงการเปิดโหวตจากช่องทางออนไลน์ต่างๆ ของเว็บไซต์ Stadium DB นั่นเอง โดยสนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมรังเหย้าของสโมสรยะโฮดารุนทักซิม มีความจุอยู่ที่ 35,000 ที่นั่ง มูลค่าทางการก่อสร้างอยู่ที่ 200 ล้านริงกิต หรือประมาณ 1,500 ล้านบาท ถูกสร้างตั้งแต่ปี 2016 แล้วเสร็จในปี 2020 เปิดใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ที่สนามมีความทันสมัยที่สุดในระดับภูมิภาคอาเซียน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกทันสมัยครบครัน บริเวณด้านนอกของสนามเป็น sport complex นั่นเอง นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ สนามแต่ละสนามนั้นติดใน 1-20 top ของสนามเจ๋งของโลกนี้ ไม่ใช่ว่าจะติดกันง่ายๆนะผมจะต้องมีเกณฑ์อะไรมากมายตั้งหลายอย่าง แต่ถ้าเกิดว่ามีสนามราชมังคลากีฬาสถานของเราติดไปด้วยนะฮะ งานนี้สุดยอดอย่างแน่นอน เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แบงคอกไม่ติดใจเป่าเสีย 2 จุดโทษ ไม่เหลิงคำชมเบคขจร หวังรักษาฟอร์มกันต่อไป โดยควันหลงจากเกมไทยลีก 2021 นะฮะ ที่เหล่าขุนพล แข้งเทพ ทรูแบงคอก บุกไปเสมอสิงห์เชียงรายเป็น 1-1 ที่สิงห์สเตเดียมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำให้ทรูแบงคอกนั้นขยับมาอยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนน มีทั้งหมด 25 แต้มจากทั้งหมด 18 นัด โดยเกมกับทางสิงห์เชียงรายนั้นแข้งเทพต้องเสียถึง 2 จุดโทษทั้งต้นท้ายครึ่งแรกและก็ต้นครึ่งหลัง โดยที่ทางบินโบรซิมากองหน้าทีมเยือนยิงเข้าแค่ลูกเดียวเท่านั้น ส่วนลูกแรกนั้นยิงไปติดเซฟไมเคิลฟาเกสการ์ดผู้รักษาประตูทีมเยือนเซฟเอาไว้ได้พอดิบพอดี โดยโค้ชแบนนะผมก็ได้ออกมาพูดนะฮะและก็สัมภาษณ์หลังจบเกมนี้ว่าทั้งเราและก็สิงห์เชียงรายนั้นเล่นกันแบบที่ต้องการจะเอา 3 แต้มด้วยกัน ก็พยายามที่จะเปิดเกมรุก แต่ก็ยังคุมสถานการณ์ได้ดี เราเองก็มีโอกาสในหลายจังหวะนะที่จะเป็นผู้นำหรือจะยิงขึ้นนำได้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะ เป็นเกมที่ยากไปหน่อย ก็สมควรแล้วที่ต้องแบ่งกันไปคนละ1แต้มนั่นเอง โดยผู้สื่อข่าวถามโค้ชแบนคนนี้กับประเด็นที่ต้องเสียถึง 2 จุดโทษนะฮะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งทางกุนซือทรูแบงคอกก็ตอบว่า ก็คงจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการ เราน้อมรับอยู่แล้ว ไม่โทษกรรมการ ซึ่งรูปแบบก็น่าพอใจอยู่แล้ว โดยเฉพาะความมุ่งมั่นของนักเตะที่สามารถสร้างสรรค์เกมตามที่เราต้องการได้ และความเข้าใจก็เริ่มกลับมามากยิ่งขึ้น หลังจากนี้เราก็ต้องกลับไปบริหารการจัดการเรื่องพละกำลัง และก็นักเตะที่ใช้สลับการลงเล่น โดยผู้สื่อข่าวสอบถามทางโค้ชแบนประเด็นที่ว่าคุณขจรนั้นถึงกับงงว่าฟอร์มทรูนั้นในยุคของโค้ชแบนคนนี้ทำไมดีขึ้นผิดหูผิดตา สงสัยเลยว่านี่ใช่ทรูไหม ทีมเดิมๆหรือไม่ทั้งที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นมากมายนัก แต่ทำไมฟอร์มถึงดีขึ้นผิดหูผิดตา ซึ่งโค้ชแบนคนนี้ก็ตอบเรื่องนี้มาว่า จริงๆแล้วเรานิ่งนอนใจอะไรไม่ได้ครับ เพราะยังมีเกมหนักๆรออยู่ และต้องแข่งแบบติดๆกันอีกด้วย การรักษาฟอร์มให้คงเส้นคงวาได้นั้น จะพิสูจน์ให้เห็นมาว่าทรูนั้นเปลี่ยนไปจริงๆครับ ซึ่งเราก็จะพยายามทำให้เป็นแบบนั้นให้จงได้ ซึ่งโปรแกรมนัดต่อไปของทางทรูแบงคอกในศึกไทยลีก 2021 นี้เตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล FC ในวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ ที่ 3 ทรูสเตเดียม ม.ธรรมศาสตร์รังสิต จะเตะกันเวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะ และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ